สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม มื้อนี้ถืกพายุเล่นงานครับผม น้ำท่วมทางเข้าบ้านเลยครับผม นี่ครับผม ผลงานของพายุ ตกแค่คืนเดียวเด้ครับนี่ เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับผม น้ำท่วมทางเข้าบ้านครับผม
บ่มีปลาบิน
ว่าจะรอดบ่รอดครับผม ท่วมคือเก่าครับปีนี้ ครับ ผู้ใดมีเรือมาบริจาคได้ครับผม นี่ครับ การ น้ำเลิกได้ครับผมนี่ ท่วมหลายครับผม
ยางด้วยนี่
ครับน้ำท่วมครับผม โอ้คุณนะครับ พระเจ้าบูมากเลยครับ
ขี้แห้ง ขี้แห้งอะ
โอ้คืนพายุไปเลยครับผมคุณนะครับ
มันตกแห้งอีหลีเด้หวานนี่ตกบู๊
ท่วมคักท่วมแน่ ท่วมจน
ย
ท่วมล้อครับผมขนาดตัวยกสูงนะครับผมนี่ ท่วมล้อเลยครับ
เฮียนหลังนี้น้ำเข้าเลย